สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชวมัยสืบนุการผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์และ ทีม น้องๆที่ทำงานร่วมกันในสมาพันธ์เครือข่ายจังหวัดบูรณาการสมาพันธ์เครือข่ายจังหวัดสุรินทร์เพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ ขอนำเรียนนโยบายของสมาพันธ์เครือข่ายจังหวัดบูรณาการของจังหวัดสุรินทร์นะครับ มีอยู่ห้าประเด็นด้วยกันก็คือ หนึ่ง ส่งเสริมประชาชนให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง รณรงค์และทำกิจกรรมเพื่อให้จังหวัดสุรินทร์ปลอดบุหรี่ ลดการบริโภคยาสูบได้ร้อยละห้า สาม สร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงในทุกภาคีเครือข่ายและสร้างองค์กรหน่วยงานบุคคลต้นแบบปลอดบุหรี่ สี่ วางแผนดำเนินงานรณรงค์ ต้านภัยบุหรี่ทั้งบ้านวัดโรงเรียนเพื่อส่งเสริมการลดละเลิกบุหรี่ เช่นกิจกรรมฟ้าใสสัญจร และ ห้า เสนอ และรายงานการดำเนินการความคิดเห็นต่อสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่อย่างต่อเนื่อง เรามีตัวชี้วัดที่สำคัญทั้งหมด ห้า ตัวชี้วัดด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง ลดจำนวนผู้สูบบุหรี่มวน บุหรี่ไฟฟ้า ผลิตภัณฑ์ยาสูบของจังหวัดสุรินทร์จากร้อยละ สิบเก้าจุดเจ็ด เหลือร้อยละ สิบสี่จุดเจ็ด สอง ส่งเสริมการลดละเลิกบุหรี่ในทุกโรงพยาบาลชุมชนและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นำร่อง ห้า แห่ง สามารถเลิกบุหรี่ได้สำเร็จร้อยละ ยี่สิบ สาม ค้นหาแกนนำต้นแบบทั้งประเภทบุคคลและองค์กร ในการส่งเสริมการลดละเลิกบุหรี่ทุกปี องค์กรต้นแบบนำร่อง สิบ แห่ง สี่ สถานศึกษาในจังหวัดสุรินทร์ดำเนินงานตามนโยบายโรงเรียนสีขาว โดยใช้ เจ็ด มาตรการโรงเรียนปลอดบุหรี่ไม่น้อยกว่า แปดสิบห้า แห่ง และ ห้า ขยายภาคีเครือข่ายในการสร้างความเข้มแข็งในองค์กร ภาครัฐและเอกชนเพื่อการบังคับใช้กฎหมายอย่างน้อยปีละ หนึ่ง องค์กร ในโครงการที่เป็นว้าวโปรเจกต์คนเมืองช้างพิทักษ์โลกที่ผ่านมาเร็วๆนี้นะครับ คนเมืองช้างพิทักษ์โลกได้จัดกิจกรรมในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นงานมหัศจรรย์ต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้าง ซึ่งจังหวัดสุรินทร์มีงานดังกล่าวทุกปีและเป็นงานระดับประเทศและระดับโลก โดยทำงานร่วมกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานราชการต่างๆ เช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ โรงเรียนสิรินธรซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ ศึกษาธิการจังหวัดและหน่วยงานต่างๆ โดยมีกิจกรรมดังนี้ครับ หนึ่ง ร่วมขบวนเดินรณรงค์คนสุรินทร์ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า โดยเฉพาะน้องๆเด็กและเยาวชนที่อายุยังน้อย สอง ประชาสัมพันธ์สมาพันธ์เครือข่ายจังหวัดสุรินทร์เพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ อย่างเต็มที่เต็มรูปแบบของงาน สาม จัดบูธให้ความรู้และส่งเสริมการลดละเลิกบุหรี่ให้กับผู้มาร่วมงาน โดยมีโลโก้ของเราที่ได้ออกแบบอย่างน่าสนใจ ซึ่งได้รับการสนับสนุนและได้รับกำลังใจจากพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์และนักท่องเที่ยวไม่ว่าชาวไทยหรือชาวต่างประเทศเป็นจำนวนมาก ซึ่งถือว่าโครงการนี้น่าจะประสบผลสำเร็จด้วยดีครับ เรามุ่งมั่นและตั้งใจให้จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดปลอดบุหรี่ครับ